สวัสดีครับกับช่องคนทำเกษตรสายพัฒนานะครับ วันนี้จะมา พูดเรื่องตัดกิ่ง ตัดกิ่งคอสองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นทุเรียนพวงมณีนะครับปลูกไว้สองต้นเป็นนะเป็นทั้งสองต้นแล้ว มันขึ้นแข่งกับยอดแม่นะครับเนี่ยผมต้องตัด ตัดให้เป็นคอสองนะเห็นไหมครับ ตอนตัดผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันทำงานยากนะ นี่ผมเพิ่งตัดไปครับเห็นไหมครับ
ยอดกำลังส่งวะนั่นบอกยอดกำลังส่ง
นี่ครับ ตัดหมดเลยฮะ เพราะมันขึ้นแข่งครับขึ้นแข่งกับยอดแม่ มันจะเป็นทุเรียนพวงมณีนะครับเป็นครับทั้งสองต้นเลยครับเนี่ยตัด เห็นไหม ตัดเพื่อจะให้มันห้อยลูกได้นะครับ เรียกกิ่งนักกล้ามนะครับเนี่ยนี่ครับ ต้องตัดนะครับเนี่ยยอด ยอดขึ้นดีครับแต่ว่ามันขึ้นแข่งกับยอดครับ ไอ้กิ่งไหนที่มันบานออกมาก็ไม่ต้องตัดนะครับ อันนี้พวงมณีนะ อันนี้ อันนี้ไม่เป็นนะเนี่ยก้านยาวไม่เป็นนะก้านยาวแผ่ดีครับ แต่นี่ครับพวงมณีต้นหนึ่งก็เป็นเหมือนกันครับ ต้องตัดครับพี่น้องครับต้องตัด ตัดให้เป็นกิ่งคอสองนะครับเพื่อให้กิ่งมันบานออกมานะฮะเพื่อจะจะ ห้อยลูกได้ครับนี่ฮะผมก็ตัดนะครับ มันขึ้นแข่งจริงๆนะครับเนี่ยต้องตัดฮะเนี่ย
ตัดกิ่งตั้งเอากิ่งเท้าไว้
ให้กิ่งออกไปทางนู้นนะครับแล้วก็จะห้อยลูกได้ฮะตัวนี้ ครับ จะเป็นแค่พวงมณีนะตรงผมที่ปลูกไว้เนี่ย นี่ครับ เรียกกิ่งนักกล้ามนะฮะ หรือว่ากิ่งคอสองนะครับเนี่ยเอาไว้กิ่งคอสอง
ข้าด้วย
เดี๋ยวมันก็จะ
กิ่งเท้าแก่
ยาวออกไปนะครับ
ขาแล้วอ่ะ
ก็จะห้อยลูกได้นะครับ ถ้าใครมีปลูกพวงมณีก็ต้องดูดูไว้นะครับ ถ้ามีขึ้นแข่งกับต้นยอดแม่ก็ตัดเลยนะครับตัดเลย พวงมณีครับ นี่หมอนทองครับหมอนทองนี่ไม่เป็นครับ หมอนทองเนี่ยกิ่งบานดีมากครับ ทำง่ายครับหมอนทองเนี่ยทำง่าย
แล้ว
นี่ครับ นี่เป็น หมอนทองนะครับหมอนทองเนี่ยจะ ก้านยาวดีครับ ก้านเขาจะโน้มดีมากครับ หมอนทองก็ปลูกไว้อีกต้นหนึ่งครับก็ ก็ดีครับไม่ต้องตัดเลยครับ ไม่มีกิ่งคอสอง ไม่มีครับไม่ต้องตัดเลยครับมันจะยาวเฟื้อยดีมากครับ ห้อยลูกได้ดีมาก ถ้าจะไว้ถ้าไว้ลูกนะครับเนี่ยผมก็ตัดไว้อย่างนี้เลย แต่งให้โล่งๆครับ กิ่งมันจะยาวออกมานะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนอกทรงพุ่มไว้ครับ เช้าผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ นี่ก็ก้านยาวครับ ก้านยาวก็ยาวดีครับ ยาวเฟื้อยเลยนะครับ หนามดำนะฮะหนามดำโอชีครับ ก็โอ้ย้วยมากเลยครับ ย้วยมากเลยครับกิ่งครับ ก็น่าจะปลูกง่ายนะครับ หนามดำโอชีนะครับ นี่ครับพวงมณี ตัดกิ่งคอสอง หรือไว้กิ่ง ไว้กิ่งนักกล้ามครับ ที่เขาเรียกกันครับ ตัดเลยครับถ้าใครเจอแบบนี้ ยอดขึ้นชนกับ ยอดขึ้นแข่งกับกิ่งแม่ตัดเลยครับนี่ตัดเลยครับ คลิปนี้ก็ จะพูดเรื่อง ตัดยอด กิ่งที่แข่งกับยอดแม่นะครับคือตัดกิ่งคอสองนะครับ เรียกตัดกิ่งคอสอง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ช่องคนทำเกษตรสายพัฒนาด้วยครับ สวัสดีครับ